นี่คือ สิบ อันดับดาวรุ่งที่ลีโอเนลเมสซี่เลือกว่าเก่งและน่าจับตามองที่สุดตอนนี้ จะมีใครบ้างไปดูกันครับ คนแรก นิโค พาส กองกลางตัวรุกสัญชาติอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสรโคโมในลีกอิตาลี หลังเปิดฤดูกาลผ่านเกมลีกไป เจ็ด นัด เขาทำไปแล้ว สี่ ประตู สี่ แอสซิสต์ คนที่ สอง เคนรี่ ปาเอส กองกลางตัวรุกวัย สิบแปด ปี สัญชาติเอกวาดอร์ ดาวรุ่งที่เชลซีซื้อมาจากสโมสรในเอกวาดอร์ และตอนนี้ปล่อยยืมตัวไปหาประสบการณ์กับสโมสรสตราบูในลีกเอิง คนที่ สาม ริโอ เอ็นกูโมฮา คนนี้ไม่ต้องพูดเยอะ หลายคนคงรู้จักเขาอยู่แล้ว ปีกซ้ายวัย สิบเจ็ด ปีที่ย้ายออกจากอะคาเดมี่เชลซีมาเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลรุ่น ยู สิบแปด ก่อนจะได้รับโอกาสลงเล่นชุดใหญ่ให้กับทีม
คนที่ สี่ โมฮัมเหม็ด แมเต้ หน้าเป้าสัญชาติฝรั่งเศสวัย สิบแปด ปี เล่นภายใต้สังกัดแรนในลีกเอิง คนที่ ห้า คาร่า เซราโยดี แข้งสาวดาวรุ่ง อายุ สิบเจ็ด ปี เล่นให้สังกัดบาร์เซโลนาทีมหญิง และทีมชาติสเปน คนที่ หก บราจาน กรูดา กองหน้าดาวรุ่งของทีมชาติเยอรมัน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เล่นให้กับไบรตัน ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้วทุกรายการ แปด นัด ทำไป สอง ประตู สอง แอสซิสต์ คนที่ เจ็ด มิค่า กอตกองหน้าวัย ยี่สิบ สัญชาติเบลเยียม ตอนนี้เล่นให้กับทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม คนที่ แปด อันเดร ซานโตส กองกลางดาวรุ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ที่เชลซีซื้อตัวมาด้วยราคาถึง สิบสอง ล้านยูโรเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม จากสโมสรวาสโกดากามา เขาถูกเชลซีปล่อยยืมตัวไปอยู่ สอง ปี ก่อนที่ตอนนี้จะกลับมาอยู่กับเชลซีและได้ลงเล่นในเกมลีก ต้องรอดูผลงานต่อไปว่าจะรุ่งหรือไม่ คนที่ เก้า ลิลลี่ โยฮันเนส แข้งหญิงกองกลางชาวอเมริกันอายุ สิบแปด ปี เล่นในสังกัดโอลิมปิกลียง และคนที่ สิบ โรดิโก โมรา กลางรุก สัญชาติโปรตุเกส ที่กำลังค้าแข้งให้กับ เอฟ ซี ปอร์โต ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี
และนี่ก็คือ สิบ ดาวรุ่งน่าจับตามองที่ลีโอเนลเมสซี่เลือกสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า
หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเมสซี่ถึงมาเลือกดาวรุ่งที่ดีที่สุดของแต่ละปี เพราะว่ามันเป็นแคมเปญของ Adidas ครับ อย่างปีที่แล้วเมสซี่ก็เลือกเช่นกัน และหนึ่งในนั้นก็คือลามีน ยามาน